สวัสดีครับ วันนี้ครัวสากใหญ่ Channel เรา ก็มาพบกันอีกนะครับ สำหรับเมนูนี้ เป็นเมนู แซลมอน ที่เคยบอก ไว้ตั้งแต่คลิปก่อนว่าเราจะเอาแซลมอนมาตำ ใส่ เหมือนทำน้ำส้มตำนะครับ แต่อันนี้ไม่ใช่เส้นมะละกอ เป็นเส้นอะไรนะแม่
หัวไชเท้าญี่ปุ่น
หัวไชเท้าญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งรสชาติมัน พอกินกับแซลมอนเพราะว่า ตอนคลิปก่อนนะฮะ รสชาติมันรู้สึกจะโอเค ก็เลยลองเอามา ตำใส่แซลมอนนะครับ นี่ ดูซะก่อน นี่นะครับ นี่ครับ โอ้โห จานเล็กแต่ราคาไม่เล็กครับจานนี้ เพราะว่าอย่างน้อยๆก็แซลมอนในนี้เกือบครึ่งตัวนะฮะ ราคาจานเล็กแต่ราคาไม่เล็กนะฮะ ดูฮะ เดี๋ยวเรามา กินกันเลยนะ เดี๋ยวลองกันเลย ใช้ได้เลยครับ สำหรับเมนูนี้เรา ก็เคยทำกินบ้างแล้ว แต่เป็นเส้นมะละกอนะฮะ แต่อันนี้เป็นเส้นหัวไชเท้า มันก็เส้นกรอบดีมาก หัวไชเท้ากรอบดีมาก เนื้อปลาแซลมอนก็ยังใช้ได้อยู่ ส่วนผักเรา อันนี้เป็นขึ้นช่าย เข้ากัน มีชะอมนะครับ นี่ เนื้อแซลมอนยังสดดีอยู่ ใช่ได้ นี่เส้น หัวไชเท้า
โอ้โห โอ้โห อาบน้ำนะ มาเร็วเร็วอาบน้ำเร็วเร็ว
โอ้หยุดไม่อยู่แล้ว
อาบน้ำเร็วเร็วอาบน้ำเร็วเร็ว ลงมา อินเตอร์
เมนูนี้ก็ใช้ได้
อินเตอร์ครับ อินเตอร์ครับ
น้ำเก๊กฮวยมีไหมโอ้มี
มาเร็วออกมาเร็ว
ขอกินน้ำแป๊บนึงนะ
แม่พาไปอาบน้ำเร็ว
เข้ากัน น้ำเก๊กฮวยแช่แบบเย็นจัดๆเลยนะฮะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ ถ้าแช่เย็นจัดแล้วอร่อย เข้ากันทุกยี่ห้อ confirm
อาบน้ำกัน
เดือดมาก ก้
เ
านขึ้นช่าย
อียอ
ถ้าน้ำแข็งโปะหน่อยแช่เย็นๆมันจะ
เอีย
อร่อยมากนะฮะมันจะกรอบมันจะ
มันเหม็นไหม
แต่ไม่ได้ใส่น้ำแข็ง แช่ช่องเย็นแช่ช่องแช่ผักธรรมดา
อ๋อ
อยากให้ลองมากเลย
อ๋อ
ผมจะเล่าว่ากรอบดี
อย่าคุณแม่เจ็บ บาป บาป บาปค่ะบาปบาป นะบาปบาป
ตัวป่วนโดนแม่จับน้ำแล้ว เดี๋ยวสักพักก็มาป่วนเหมือนเดิม เมนูนี้ก็ทำไม่ยากครับ ตำเหมือนตำน้ำส้มตำธรรมดานี่แหละ ใส่เส้นลงไป แล้วก็ เอาแซลมอนที่เรา หั่นเป็นชิ้นไว้แล้วคลุกเลย ขึ้นช่ายนี่เพิ่ง จะมาลองกินกับ ไอ้ตำประเภทนี้นะครับ ปกติจะใส่แค่ยำ แล้วกินกับแซลมอนเหมือนคลิปก่อนแต่นี่มากินกับ แบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน เข้ากันกับแซลมอน
สะอาดยัง
ลองมา
ยี่
หลายประเภทแล้ว
ยี่
รู้สึกผักนี้ก็ใช้ได้นะ ดู
ไหน เอาแปรงฟัน เนี่ยเอาแปรงฟัน โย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  อ่ะ แปรงฟันครับ เออเก่งเก่งอ่ะอาปากเอาแปรงยามะ เอาแปรงยามะ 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 เอออย่าฟันฟันอ๋อมา
ผักนี้ใช้ได้เลยแนะนำเลย ถ้าลองกินกับส้มตำนี่คงจะ
เออ
เข้าท่าเหมือนกันนะ
โอ้โอ้ อ่ะ แปรงฟันเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะลอง
เอาแปรงเองเลยอ่ะถือแปรง
เดี๋ยวทำคลิปทำส้มตำเดี๋ยว
แปรงเองแปรงเอง
จะลองเอาไปกินให้ดูนะ
แปรง
แต่คิดว่ารสชาติน่าจะเข้ากัน ใส่น้ำเข้าไป ถ้าแฟนคลับคนไหนอยากรู้สูตรก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะแชทไปบอกสูตร ว่าใส่อะไรบ้างนะ เดี๋ยวจะแชทส่วนตัวไปบอกเลย ว่าใส่อะไรบ้าง รับรองติดใจแน่นอน สำหรับเพื่อนๆในแก๊งนะครับ เดี๋ยวรอบนี้เราจัดการเดี๋ยวจัดให้เลย เดี๋ยวออกคลิปมาเลยเราจัดให้เลยครับ เมนูนี้ รับรอง ดึงหูไม่ออก น้ำเก๊กฮวยไปเนาะ ขออนุญาตกินน้ำเก๊กฮวยแป๊บนึงนะครับ ของมันต้องมี น้ำเก๊กฮวย เย็นๆของมันต้องมี ดูจิ้มปลาแซลมอน เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวจะลอง ตำใส่พริกที่เราดองน้ำปลาแล้วกับ กระเทียมที่เรา ดองน้ำปลานะฮะว่าน่าจะเข้ากันกับพวกอาหารทะเล เพราะลองกินจากคลิปก่อนนะ รสชาติมันจะ เปรี้ยวๆเผ็ดๆนัวๆหวานๆมันจะ ใช้ได้เลยคิดว่ามันน่าจะโอเค คิดว่ามันน่าจะเข้ากันมากไม่ว่าจะเป็น เอาไปตำน้ำจิ้มหรือว่าเอามากินกับพวกอาหารทะเล ผมคิดว่ามันน่าจะ work น่าจะใช้ได้เลยแหละ นี่จะเป็นสูตรของเราเองนะครับว่าลอง วิธีการดองน้ำปลา พริกกับกระเทียมต้องดองยังไง เพราะว่ามันจะไม่มีกลิ่นเหม็นเลย แต่อัตราส่วนต้องได้ เก็บไว้กินได้นานด้วย
เอา
ถ้าเราทำน้ำจิ้มไว้
เอา
เวลาไปไหนมาไหนเราก็ ง่ายใส่กระปุก ปิดฝาดีๆอัดฟิตไว้ เสร็จปุ๊บพอเราจะไปเที่ยวเราก็ เอาออกมาพอไปถึงที่ ละลายพอดี เพราะน้ำจิ้มพวกนี้ถ้าค้างคืนถ้าผ่านไปสักคืนหนึ่งอ่ะ มันจะอร่อยมากรสชาติมันจะกลมกล่อมเหมือนกับ มันหมัก มันมี เวลาในการหมัก ของมันนะครับ แล้วพวกรสชาติมันจะออกมาตอนที่เราหมักอัดฟิตไว้นั่นแหละ พอเราออกมาละลายปุ๊บ รสชาติมันก็จะออกมา รสชาติมันจะนุ่มแต่ถ้าเราตำพวกน้ำจิ้มนะ ถ้าเราตำปุ๊บแล้วกินเลยรสชาติมันจะโดดๆเค็มก็จะเค็มเปรี้ยวก็จะเปรี้ยวไปเลย แต่มันก็จะ ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะมันก็จะอร่อยอีกแบบนึง แต่ถ้าเราหมักค้างคืน หรือว่าแช่ฟิตไว้ค้างคืนอะไรเงี้ย รสชาติมันจะกลมกล่อมรสชาติมันจะแบบ จะใช้คำว่าอะไรดีใช้คำว่าถ้าเป็นภาษากลางเรียกละมุนละมุน กลมกล่อมอะไรเงี้ยนะฮะ
หนาวแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวอาจจะทำคลิปให้ดูนะฮะว่า
หนาว
น้ำจิ้มสากใหญ่ของเรา ใส่อะไรบ้างทำอะไรบ้างแต่บอกเลยว่าขั้นตอนค่อนข้างจะเยอะหน่อย ขั้นตอนมันก็จะ เยอะนิดนึง เพราะว่าของอร่อยมันต้อง ใช้เวลานิดนึง
ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้
เอาเร็วว่าจะปิดคลิปแล้วเนี่ย มาปิดคลิปให้หน่อยดิเร็ว
หนาว
เอา ทำไมต้องบ่นน่ะ ได้ยินเสียงไหม คนปิดคลิป มาเร็ว มาปิดคลิปเลยจะปิดคลิปแล้วเนี่ย เร็ว เร็วมาปิดคลิปเร็ว บอกเลยเมนูนี้ อ้าวมันเก๊กฮวยหมดละ ใช้ช้อนไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่ ขอใช้มือ ลองใช้มือดูสิ รสชาติจะต่างกันไหม มันก็โอเคเลย หมดไปครึ่งนึงแล้ว นี่ชะอม หรือผักคะผักคะผักคะ แถวบ้านจะเรียกผักคะ เร็วๆคนปิดคลิปเร็ว ใส่มะกอกด้วย ดูความข้นของน้ำมันนะ บ่งบอกได้ถึงความนัว นัวมาก ปลาร้านี่ก็เป็นสูตรมิกของเราเองนะฮะ เป็นสูตรของเราเอง
เร็วๆหล่อยัง
เอ้า ไปหวีผมก่อนไม่รอเลย ไปหวีผมก่อนได้ไหม ฮะมาดูทรงผม ให้ลุงกับป้าดูทรงผมแล้วก่อน โอ้ทรงผม เพิ่งอาบน้ำเสร็จสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนเร็วบ๊ายบายเราจะปิดคลิปไปเหรอ เราปิดคลิปเลยใช่ไหมก่อนทางนั้นปิดคลิปเลยแล้วกัน เอาสวัสดีครับก่อน โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ เมนูนี้ของเราก็คือ ตำแซลมอน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง YouTube ครัวสากใหญ่ Channel ของเรานะครับเพื่อเป็น กำลังแรงใจให้ มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้แฟนๆทุกคนได้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับน้องอินเตอร์สวัสดีหน่อยสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนแล้ว สวัสดีครับเย่เย่เย่บ๊ายบายก่อนเย่เย่ เย่ก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับผม ครับ